คือสหกรณ์การเกษตร พระทองจำหน่ายแต่เห็นว่าขายหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะคะ
ขับขายหมดแล้วผลิตไม่ทันนะครับผลิตไม่ทันตอนนี้เดี๋ยวกำลัง
วันนี้มีมาไหมคะ
ไม่มีนะครับ
อ๋อวันนี้หมดแล้ว
ไม่ทันหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าทันอาจจะมาพรุ่งนี้อีกรอบนะครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เวลาใช้ความประณีตในการทำนะครับที่จะจอง จองพื้นที่ใช่ไหมจองบ้านนะครับเพื่อที่จะ เครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับก็มีให้ท่านเลือกได้นะครับครบ ครบครบครัน
ไปไหนอ่ะ เราเก็บไปขออนุญาตลา
นี้เลยนะ เอ้สองเด้งเลยไป
ขอบพระคุณครับ
ชูมะพร้าวหน่อยครับ ชูมะพร้าวให้
บอกแล้วผมบอกแล้ว แต่อันนี้พี่ไอ้โคราชใช่ไหม มันใส่ใบเตยใช่ไหมแล้วก็ ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะให้เลือก แล้วอันนี้คือใบอะไรครับ เออ ปกติมันใช้ใบกุหลาบใช่ไหม
อะไรก่อนนะอะไรก่อนนะ
เหรอเรากินขนมก่อนได้ไหมอ่ะ
มันจะเผ็ดตอนเนี้ยเราจะกินไหวไหมเนี่ย
อ่าแล้วก็พอหมักเสร็จก็จะในกระเป๊ะ
นครราชสีมามาทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับแล้วก็มาทานข้าวในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ เราจะอยู่ที่จวนนี้ถึงประมาณบ่ายสองโมงนะครับนะครับมีอาหารนะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าของดีโคราชอยู่ที่นี่หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนนะครับไก่ย่างนะครับผัดหมี่โคราชนะครับพี่ๆทุกท่านเนี่ยได้ชิมนะครับของดีโคราชนะครับแล้วก็อยากเรียนว่านะครับ จวนแห่งนี้นะครับเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ผมเป็นคนที่สี่สิบแปดแล้วครับ ก็มีอายุเป็นร้อยปีนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับอยู่ได้นะครับสะดวกสบายดีนะครับแล้วก็จังหวัดเขตเทศบาลนครนี้นะครับใครไม่รู้จักนายกวุฒินะครับก็ <laughs> มีอะไรทุกอย่างที่นี่นะเมื่อกี้นี้ที่พี่ๆได้มีโอกาสไปกับย่าหมอนะครับดอกไม้ธูปเทียนต่างๆก็ท่านนายกจัดให้ทั้งนั้นนะครับขอให้เราปรบมือขอบคุณอีกครั้งครับ เครื่องดื่มวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมานะครับจริงๆวันนี้เราเรา
ห้าสี่สามสอง
และณตอนนี้นะคะมาถึงช่วงของแซ่บโคราช และจะเป็นใครไปไม่ได้ เลยนะคะที่จะสามารถบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารที่นี่นะคะนั่นคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานั่นคือคุณวินัย บัวประดิษฐ์และศรีภรรยานายกเหล่ากาชาดที่โคราชนะคะและวันนี้เมนูของเราคือ หมี่โคราชนะคะ อยากเรียนถามท่านผู้ว่าว่าหมี่โคราชมีความต่างจากย้อนยงกับผัดไทยต่างกันอย่างไรคะ
ครับคือหมี่โคราชเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจากนะครับผัดไทยและหมี่ที่อื่นเนี่ยหลายประการหนึ่งคือการ
ค่ะ
นะครับเส้นหมี่โคราชเนี่ยทำจากแป้งนะครับซึ่งใช้วัตถุดิบเนี่ยมาจากจังหวัดโคราช
นะคะผู้ว่ามาจากจังหวัดไหนก็ตามก็จะมักโปรโมทสินค้าของตัวเองนะคะเพราะว่าเพิ่งมาจากเพชรบุรีแน่นอนน้ำตาลปี๊บเพชรบุรีดีที่สุดค่ะ
ดีที่สุด
หรือว่าต้องลดไฟนิดไหมคะอาจจะ
ครับ
แล้วก็จะหอมขึ้น ค่ะ ค่ะ พี่ต่อยปกติทำอาหารบ่อยไหมคะ
อ่ามาเนี่ยก็ต้องสั่งนี้อย่างสั่งโต๊ะโคราชเลย
แซ่บ ค่ะ
นะครับโต๊ะโคราชก็จะประกอบด้วยอาหารค่อนข้างละเอียดแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเป็นรสชาติของโคราชจริงๆนะครับแตกต่างจาก
อืม อ่าเมื่อสักครู่หอมแดงลงไปแล้ว
ก็ไปนะครับให้ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปทานกันแล้วก็ได้รับความชมนะครับต่อจากนี้เรากำลังจะเข้าสู่อาเซียน เราก็เลยมองว่าไอ้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องเอา
เอาเปล่า ได้ค่ะ ค่ะ หวานไม่ต้องเอาจนหมดนะเอาจนเอาที่สิบวิเท่านั้น นะคะเอาละค่ะเสร็จแล้ว พี่ต่อยจะชิมนิดไหมคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อมหน่อยค่ะซ่อม ก่อน
อ่า
เดี๋ยวต้องให้พี่ปูชิมอ่าพูดเลย
โอ้ดีแล้วเนี่ยจะได้ไปโปรโมทที่เดนมาร์ก
รสชาติเป็นไงคะ เข้มข้นมากลงตัวเป๊ะอ้าวตอนนี้มาพี่หนู
อ่า
อ่านคำตอบจากพี่ๆวปอค่ะว่ามีโคราชนะคะปรุงโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวินัย บัวประดิษฐ์อร่อยจริงหรือไม่
ได้
เชิญเลยค่ะ ผู้ว่าเสิร์ฟเองเลยนะคะอันดับแรกเอกอัครราชทูตนี่เลยค่ะ เดนมาร์กค่ะ
เดินมากเดินมาก จำไม่ผิด
ตอน มือสั่นเลย ผ่านแล้วหนึ่ง อ่าอันนี้โกอินเตอร์เดนมาร์กไปได้เลยนะคะอ่า
ผมว่าให้เจ้าโกโตลองดู
เราพูดตรงไปตรงมา
หลายที่นะครับก็จะขอเชิญที่นี่นะครับ
อร่อยก็บอกอร่อย อร่อยก็บอก
ผ่านแล้วพี่ตุ้ยหน่อย เสนาธิการโรงเรียนในร้อยจปร ทหารทหารได้ไหมเนี่ย กลมกล่อมไหมคะ ขอถามหน่อยรสชาติเป็นยังไง
อาหารคนชรา จำได้ว่า จะเปรี้ยวหวานแบบ
พี่โต๊ะหน่อยค่ะ
ให้ท่านผู้ว่าถือไว้อย่างนี้เลย
ทิชชู่หน่อยพี่ รสชาตินะครับ อร่อยอร่อยอร่อย